สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพรัศทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกนะครับก็ยังมีหลายๆช่องทางนะครับ นั่นก็คือนะครับ Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะ กดเข้าไปนะครับใต้คลิปได้นะครับจะมีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปอยู่นะครับแล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับ เบอร์โทรนี่สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับเบอร์ไหนก็ได้นะครับเพื่อนนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ เกี่ยวกับ Facebook Fanpage นี่ก็นะครับโดน ปิดกั้นอย่างหนักเลยก็นะครับลงอะไรไปก็เหมือนจะผิดกฎไปซะหมดนะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับศึกษาข้อมูลกันก็ ยากลำบากนิดนึง ก่อนหน้านี้ยังลงอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับยังศึกษาข้อมูลกันได้เยอะเลยนะครับซึ่งที่ไทม์ไลน์ผมก็ นะครับมันก็ไม่ค่อยมีเวลาลงเท่าไหร่แต่ก็ลงเรื่อยๆนะครับเพื่อนนะครับก็จะมีนะครับผิดกฎเหมือนกันนะครับแต่ไลน์เนี่ยเขาแค่ลบออกนะครับลบโพสต์ออกก็เราก็ไป แก้ไขนะครับให้มันถูกต้องแล้วก็โพสต์ใหม่ นะครับ มันก็ได้นะครับแต่เฟซบุ๊กเพจเนี่ยเงื่อนไขมันเยอะนะครับมันมันมันบล็อกเราเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับแล้วก็มีแบ่งปันด้วยนะครับเพื่อนนะครับ เริ่มจากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแถวล่างสุดเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็จะมีด้ามแกะเยอะหน่อยนะครับ แต่ใครที่ชอบศิลปะนะครับของมีดวัดนะครับ มีดวระมีดวระปกติวัดสร้างเองนะครับที่นะครับ ด้ามแกะต่างๆเนี่ย ก็บรรดาด้ามแกะเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นของที่สร้างน้อยมีน้อยแล้วก็ราคาสูงนะครับราคาเช่าหาบูชาจากวัดก็จะสูงด้วยแล้วก็แต่ละปีเนี่ยจะสร้างน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ใครๆที่นะครับชอบศิลปะการแกะนะครับก็จะเก็บสะสมนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ราคาเบาสุดนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นนะครับถ้าเป็นขนาดห้านิ้วก็จะเป็นมีด ปีหกสี่นี่เองนะครับเพื่อนนะครับซึ่งตอนนี้นี่นะครับผมก็เพิ่งได้มานะครับ เป็นแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ราคาพิเศษนะครับเบาๆนะครับใครที่สนใจนะครับรีบทักมาเลยนะครับเล่มนี้นะครับ ราคาพิเศษนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ทักมาเลยนะครับเป็นลายกงจักรนารายณ์นะครับเพื่อนนะครับต่อโค้ดพัดร้อยนะครับ พิเศษก็คือนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับเพื่อน นะครับก็นะครับใครสนใจก็รีบทักมานะครับด้ามแกะ ท้าวเวสสุวรรณขนาดห้านิ้วปีหกสี่ ลายกงจักรนารายณ์นะครับเพื่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ ด้ามแกะที่หายากเลยนะครับนั่นคือรุ่นนะครับไตรมาสปีหกสามนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับจำนวนการสร้างนะครับเพียงนะครับ เพียงหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็จะเป็นนะครับ แกะหนุมานนะครับเพื่อนนะครับ แกะหนุมานเนี่ยนะครับถือว่านิยมเลยนะครับเพื่อนเพราะว่าลายตอกก็จะไม่เหมือนใครในบรรดามีดวระพิเศษที่วัดสร้างเองนะครับเพื่อนนะครับซึ่งลายตอกก็จะเป็นนี่เลยนะครับเพื่อนใครยังไม่มีนะครับ อ่าเป็นหนุมานนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ อ่านี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนไตรมาสปีหกสามนะครับปลุกเสกไตรมาสเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับหมายเลขก็จะต่ออยู่ที่สันมีดแบบนี้แล้วก็มีโค้ดพันเก้าเก้าอยู่ที่ปลายมีดนะครับแล้วก็มีโค้ดพอสารา นะครับ ซึ่งเป็นโค้ดตัวเดียวกันกับมีดวันเกิดนะครับนี่วันเกิดหลวงพ่อนะครับนี่เลยนะครับลายหนุมานนะครับอตอนนี้ก็มีมาแบ่งปันอยู่ทั้งหมดนะครับสองเล่มด้วยกันนะครับเพื่อนนะครับเนี่ย นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือชอบหมายเลขว่ามีหมายเลขอะไรบ้างก็ทักมาสอบถามได้นะครับ สวยงามนะครับเป็นมีดเก่าเก็บ นะครับเจ้าของเดิมเขาเก่าเขาเก็บเก่ามาเลยนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับนี่นะครับยังมีความสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพถือว่าวิ้งวิ้งเลยนะครับเพื่อน นะครับ ถือว่าหายากนะครับ นี่นะครับไตรมาสปีหกสามนะครับปลุกเสกไตรมาสนะครับปีหกสามนั่นเองนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะมีสองแบบนะครับไตรมาสปีหกสามก็จะมีนะครับแกะหนุมานแล้วก็แกะเป็นพญานาคแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามจริงๆครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวแบบนี้นะครับส่วนหนุมานก็จะเป็นลายหนุมาน นะครับ นี่ครับแกะเป็น พ่อปู่พญานาคนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เลยนะครับ ซึ่งปีนี้ก็นะครับ นะครับหลายสำนักนะครับ ที่ นะครับเผยแพร่เกี่ยวกับการ นะครับราศีนะครับเกี่ยวกับสิบสองราศีดูดวงอะไรต่างๆเขาก็จะบอกว่านะครับปีนี้นี่นะครับพญานาคบันดาลทรัพย์นะครับใครมีไว้บูชาก็ถือว่าเป็น สิริมงคลนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับส่วนตัวผมมีอยู่แล้วนะครับเพื่อนไม่ต้องกลัวนะครับ มีก็เอามาแบ่งปันนะครับ หรือใครที่ชอบแบบ ปีลึกๆเลยนะครับนั่นก็คือหกหนึ่งนั่นเองนะครับยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับเล่มนี้พิเศษเลยนะครับ นะครับแกะพญานาคได้สวยงามเข้มขลังมากนะครับ นะครับก็จะมีความแตกต่างจากศิลปะจากเล่มเมื่อกี้นะครับ สวยงามแล้วก็นะครับ มีทั้งนะครับ จานหมึกนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วหกศูนย์หกหนึ่งก็จะจานที่ฝักประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ลงเหล็กจานให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ กับมีดวาระพิเศษอีกปีก็จะเป็นนี่เลยนะครับ คัจสิงห์นะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้สาราลังเก่าหลวงปู่สุขวัดประคองมหามเท่านะครับ ยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ ปีหกสามรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ร้อนแรงที่สุดนะครับใบก็เป็นเหล็กอาถรรพ์ด้วยนะครับขนาดห้านิ้ว นะครับมวลสารถือว่าสุดยอดเลยนะครับเมื่อปีหกสามเนี่ยนะครับรายการนี้นี่ลงประมูลเมื่อไหร่นี่โอ้โหดูเดือดมากนะครับ เรียกกันว่านะครับเส้นยาแดงผ่าแปด นะครับเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับเวลาที่ชนะการประมูลกันนะครับ ต้นปีหกสามนะครับ ส่งปีกุ้งนะครับจากนารายณ์นะครับ ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เสาห้าปีหกสามนี่นะครับจากนารายณ์ส่งปีกุ้งนะครับ เสาห้าปีหกสามนะครับเพื่อนๆนะครับ แถวต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับพยัคฆ์บินนะครับปีหกสองนั่นเองนะครับ ก็นะครับ เล่มนี้นี่หมายเลขเก้าสิบสามนะครับจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยแปดเล่มนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ เล่มนี้มีจานด้วยแต่เล่มนี้ไม่มีจานแต่เป็นหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ก็คือ นะครับสร้างหนึ่งร้อยแปดเล่มอันนี้คือหมายเลขสุดท้ายหรือเขาเรียกว่า สุดในรุ่นนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ สวยงามเลยนะครับใครที่สนใจนะครับหรือจะเป็นแบบกรรมการด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ ปีนี้ก็นะครับบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณก็บาดาลทรัพย์เช่นกันนะครับเพราะก็มีหลายสำนักที่นะครับออกมาทำวัตถุมงคลเกี่ยวกับ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับ ก็นะครับ ใบชนวนแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับกรรมการนะครับสร้างเพียงยี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับใครที่ชอบของหายากนะครับปีหกสองนะครับ หลวงปู่บุญมากับหลวงพ่อพัฒน์ของเรานะครับปลุกเสกซึ่งสองเกจินี้ณนาทีนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของหายากอีกอย่างนะครับ ในบรรดามีดขนาดนะครับขนาดของมีดที่หายากก็จะเป็นนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วหรือที่เขาเรียกว่าสาลิกานั่นเองแล้วก็สามนิ้วแบบนี้นะครับ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยแล้วก็หายากนะครับโดยเฉพาะปีลึกนะครับอย่างเล่มนี้ก็เป็นปีหกหนึ่งนะครับ พิเศษเลยนะครับมีรอยจานหมึกแบบนี้นะครับเป็นลายมือหลวงพ่อนะครับแท้ๆเลยนะครับเพื่อนนะครับใครสนใจนะครับไม้พยุงด้วยนะครับ หายากนะครับผมบอกเลยนะครับปีหกหนึ่ง นะครับสาลิกาก็หายากสามนิ้วก็หายากครับปีลึกๆเนี่ยนะครับหรือจะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษอย่างเสาห้าปีหกสามนะครับ จำนวนการสร้างเพียงสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าเก้าแล้วก็หมายเลข แล้วก็ต่อนี่เลยครับเสาห้านะครับเพื่อนๆนะครับหรือจะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับเสือซ่อนเล็บนะครับมีมาแบ่งปันหนึ่งเล่มนะครับเป็นสีเขียวนะครับ ราคาเบาๆนะครับเป็นมีดที่ออกต้นปีหกสามนะครับแล้วก็หายากมากแล้วด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีมานำเสนอนะครับนั่นก็คือนะครับปลัดขิกไม้มะยมตายพายนะครับสร้างมาเยอะนะครับเพื่อนๆสร้างอยู่ไม่ไม่ หลักร้อยนะครับไม่เยอะนะครับแล้วก็ พิเศษก็คืออุดกิ่งด้วยนะครับ นี่ครับเขย่าแล้วมีกิ่งนะครับเพื่อนนะครับเพิ่งปลุกเสกมาเมื่อตอนปีใหม่นี่เองนะครับแล้วก็เพิ่งส่งมานะครับผมก็เอามาจำนวนหนึ่งนะครับในราคาที่เบาๆนะครับแบ่งปัน นะครับนี่เลยนะครับ สวยงามแล้วก็เข้มขลังอยู่แล้วหลวงพ่อท่านปลุกเสกอะไรก็ดีไปหมดอยู่แล้วนะครับ อย่างวัตถุอาถรรพ์อย่างที่เป็นนี่นะครับไม้มะยมนะครับที่ตายพายอยู่แล้วนะครับเรื่องเมตตามหานิยมต่างๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับใครที่นะครับค้าขายอยู่ก็ควรจะมีไว้นะครับไม่แพงนะครับเพื่อนนะครับราคาแบ่งปันนะครับ หมดแล้วคือหมดเลยนะครับ แล้วก็นะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ มีดที่หายากหาดูยากมากนะครับนั่นก็คือนะครับมีดขนาดสามนิ้วนะครับปีห้าเก้า นั่นเองครับประมาณห้าแปดห้าเก้านะครับ ก็ไม่มีพศ ระบุแล้วก็ไม่ได้มีโค้ดนะครับแต่ว่า น้องที่บวชเนี่ยนะครับเขาไปเช่ามาที่วัดเมื่อปีห้าเก้านะครับก็ไม่แน่ใจว่า นะครับห้าแปดหรือห้าเก้าประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ นะครับก็มีรอยลงเหล็กจาน เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่าเขาน้องเนี่ยไปบวชนะครับแล้วก็ไปเช่ามาจากตู้วัดเลยนะครับในตอนนั้นนะครับ แต่เขาบอกว่าเช่าหลายปี นะครับเขาก็จำ ปีไม่ได้นะครับ นะครับ แต่ก็นะครับดูง่ายนะครับใครที่มีอยู่ในมือนะครับก็จะรู้นะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับ นี่เลยครับตอกชื่อแต่ไม่ตอกโค้ดนั่นเองนะครับ ก็เป็นมีดที่เขาใช้ประจำตัวนะครับแล้วก็เอามา ช่วงนี้ก็เอามาปล่อยให้บูชานั่นเองนะครับลองเปลี่ยนมือ นะครับผมเห็น ผมดูแค่ลายตอกนี่ผมก็เช่าแล้วนะครับไม่ต้องถาม สตอรี่มากครับแต่พอดีเขาก็เล่าให้ฟังนั่นเองนะครับอ่าหรือจะเป็นนะครับราคาพิเศษนะครับช่วงนี้นะครับ มีดขนาดสาริกานะครับปีหกสี่นะครับถ้าเป็นของหกสามเนี่ยนะครับราคาจะสูงกว่า สองจุดห้า นิ้วสูงกว่าห้านิ้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าปีหกสามเนี่ยสาริกานี่สร้างไม่กี่ชุดนะครับชุดหนึ่งก็ไม่กี่ เล่มนะครับประมาณร้อย สองร้อยแล้วก็หายไปเลย นานๆจะโผล่มาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะมีสาริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยสร้างกันแต่ถ้าปีหกสี่นะครับตอนต้นปีหกสี่ก็ราคาก็แพงนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะสร้างมาเยอะไหมนะครับแต่พอ ครึ่งปีหลังขึ้นมาเนี่ยครับก็นะครับตามความเรียกร้องนะครับตามคำเรียกร้องก็ นะครับก็มี ตีเข้ามาเพิ่มนะครับดังนั้นนี่นะครับมีดสาริกาปีหกสี่จึงไม่ไม่ใช่ของที่หายากเท่าไหร่แล้วนะครับก็เลยราคาก็เลยนะครับมันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อต้นปีหกสี่หรือปีหกสามเลยเนี่ยสูงมากนะครับดังนั้นนี่มีมาแบ่งปันแน่นอนนะครับราคาแบ่งปันใครที่สนใจนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยนะครับผมอยู่ที่รับเข้านะครับรับเข้าสูงก็ว่ากันตามทุนนะครับ อย่างชุดหลังมาเนี่ยนะครับรับเข้าไม่แพง นะครับก็นะครับ สืบไปสืบมาก็ไปรู้จักคนเรื่อยๆนะครับก็จะมีบางท่านที่ นะครับเขาเก็บไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็แบ่งให้ได้นะครับคุยถูกคอถูกใจเขาก็ลดให้นะครับเพื่อนนะครับ เอามาแค่ห้าเล่มสุดท้ายนะครับหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็ใครที่สนใจครับหรือจะเป็นสาริกาปีหกสี่นะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ เหลือเล่มเนี่ยนะครับเล่มสุดท้ายแล้วนะครับ หรือจะเป็นนะครับ รุ่นที่นะครับส่วนตัวผมก็พกรุ่นนี้แหละนะครับนั่นก็คือ นะครับพญาเหล็กถันรุ่นแรกปีหกหนึ่งนะครับมีดในตำนานที่หายากสุดๆนะครับประสบการณ์มากมายเยอะแยะมากมาย นะครับนะถือว่าเป็นของดีของขลังนะครับ นี่เลยนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ ในแนวของสายหลวงพ่อเดิมนะครับนั่นก็ต้องนี่เลยนะครับ นะครับมีขนาดปากกานะครับเหล็กนะครับเหล็กศาลาหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อนั่นเองนะครับ แบบนี้นี่จะเป็นแบบที่นะครับ ที่ราคาจะสูงกว่าแบบเก่าที่ผมเคยเอามาแบ่งให้บูชานะครับเพราะว่านะครับแหมพรายเงินแบบนี้นี่มัน ชุดหนึ่งมันแพงนะครับแล้วก็ นะครับด้ามและฝักเนี่ยคนที่เขา เคยได้ชุดแรกไปเขาจะรู้ว่านี่ครับ เขาเรียกว่างานคนละอย่างนั่นเองเขาเรียกว่างานดีกว่ากันเยอะนะครับ ราคาเช่าบูชานะครับที่ออกมาจากเช่ามาจากตู้วัดก็แพงกว่าด้วยนะครับ นี่นะครับ งานดีสวยงามมากนะครับเพื่อนนะครับใครสนใจนะครับพุทธคุณเทียบเท่าหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่า มีดเหล็กวัดเขาล้อเนี่ยไม่ต้องปลูกเสกนะครับเหล็กเหล็กที่ได้จากศาลาวัดเขาล้อเนี่ยไม่ต้องปลูกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาขายกันนิ้วละแปดร้อยนะครับเพื่อนนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ เสาห้าปีหกสามเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียงห้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับใครสนใจ นะครับของดีของหายากนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ หรือจะเป็นนะครับปีหกสี่นะครับก็จะมีนะครับ พรมสีหน้าแบบนี้ก็หายากนะครับไม่ค่อยสร้างออกมาเท่าไหร่ปีนี้ก็ เพิ่งสร้างออกมานะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เล่มเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีเป็น นะครับด้ามกระดูกด้วยนะครับนั่นก็สร้างน้อยนะครับฝักเป็นไม้พยุงก็เคยเอามา อัดคลิปให้ชมแล้วนะครับก็ นะครับปิดไปไปที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เหลือเล่มสุดท้ายนะครับ ที่แกะเป็นพรมสีหน้านะครับหายากครับ หรือจะเป็นนะครับ ไม้ขนุนตายพายแบบนี้นะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับ หรือท่านใดที่นะครับสนใจนะครับ ล็อกเก็ตนะครับรุ่นเศรษฐีเงินหนานะครับอันนี้นี่องค์ส่วนตัวนะครับที่ผมเอาไปเลี่ยม นะครับเพื่อไปเอามานะครับ ส่วน ยอดที่ได้มาก็ณตอนนี้นี่ก็ น่าจะเหลือหนึ่งองค์นะครับเพื่อนนะครับใครสนใจก็รีบทักมานะครับ ส่วนถ้า เกินนะครับถ้ามีคนต้องการเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมไปทักถามน้องให้นะครับรับปากจะหาให้แต่ไม่รับปากว่าจะได้จะได้ไหมนะครับเป็นล็อกเก็ตที่น่าใช้นะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านนะครับ ปลุกเสกนะครับหลายวาระนะครับวัดสร้างเองนะครับเพื่อนนะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับแปดร้อยแปดสิบแปดองค์เท่านั้นนะครับแล้วก็นะครับมวลสารนะครับข้างบนนี้ก็เป็นพลอยเสกนะครับอันนี้ก็เป็นชานหมากนะครับก็จะเป็นนะครับพระขันด้ามเป็นพญานาคแบบนี้นะครับก็จะมีเกศาเห็นตรงนี้ชัดเจน นะครับส่วนสีทองทองนี่ก็เป็นนะครับ ที่หลวงพ่อท่านเจิมเจิม เจิมด้วยตัวท่านเองทุกองค์นะครับก็จะมีทั้งเป็นแป้งแล้วก็เป็นทองแบบนี้นะครับก็จะมีตะเพียนทองตะเพียนเงินนะครับแล้วก็มีจีวรนะครับตอนนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นโค้ดนั่นเองนะครับหมายเลขนะครับ สวยงามเลยนะครับก็น่าบูชานะครับผมก็เก็บไว้องค์นี้เอาไปเลี่ยมไว้ใช้แล้วนะครับกล่องเดิมนะครับมีคาถาบูชาอยู่ข้างใน นะครับก็ รู้สึกว่า ห้าองค์ แรกเนี่ยหมดนะครับแล้วก็มีคนทักมาถามก็ ไปทักถามน้องดูเขาบอกว่ามีก็เข้ามาอีกสอง นะครับเหลือหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับแต่ถ้าเกิดทักมาเยอะนี่เดี๋ยวผมรับปากจะหาให้นะครับแต่ไม่รับปากว่าจะได้ไหมแต่เป็นล็อกเก็ตที่น่าใช้นะครับเพื่อนนะครับ นะครับถือว่าพุทธคุณผงมวลสารต่างๆนี่ถือว่าดีเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเจอเลยนะครับปลุกเสกหลายวาระมากนะครับ นี่นะครับปลัดขิกนะครับไม้มะยมตายพายนะครับมีมาแบ่งปันนะครับไม่แพงนะครับเพื่อนนะครับ เพิ่งปลุกเสกเมื่อปีใหม่นี่แหละนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไม่ต้องรอดูนะครับว่าผมลงอะไรในคลิปนะครับมีดต่างๆเนี่ยผมยังมีแบ่งปันเยอะแยะมากมายแต่มันวางไม่หมดนะครับเพื่อนพื้นที่แค่นี้นะครับ ก็ทักถามได้นะครับว่าว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้อมูลยังไงเนี่ยนะครับ บางทีผมอาจจะลงเป็นข้อมูลสั้นๆให้นะครับเพื่อนๆเอาแค่รู้ชื่อรุ่นนะครับเห็นคร่าวๆทักถามเลยแล้วผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับบารมีของหลวงพ่อพัฒน์นี่นะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับคุ้มครอง นะครับแล้วก็ให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่มีความศรัทธาแล้วก็ผู้ที่นำไปบูชานะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนะสารสมบัติอุปสรรคใดโรคภัยใดก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม